คำเตือนก่อนใช้สมุนไพร ควรปรึกษาแพทย์หรือแผนไทย หรือท่านผู้รู้จริงเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับ สวัสดีครับผม เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลาย มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าดอกพี่น้อง แต่มาเจอสมุนไพรดีๆ ก็เลยสิมานำเสนอสู่พี่สู่น้องเบิ่ง เพื่อมีประโยชน์ต่อท่านเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมีประโยชน์ ต่อหลายๆคน ตามที่เพิ่นอยู่ต่างจังหวัด เพื่ออยู่ไกลโรงพยาบาลที่เพิ่นไปหาหมอหาหมอบ่ได้ ก็สิได้เอาสมุนไพรตัวนี้ มาซ่อย บำรุงร่างกายให้มาซ่อยบำบัดร่างกายของท่าน หลายคนอาจสิรู้พี่น้องว่า สมุนไพรตัวนี้แม่นหยัง หลายคนอาจบ่รู้พี่น้อง ว่าสมุนไพรตัวนี้ มันเป็นได้ได หลายคนบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยสิพาพี่พ่อน้องมาเบิ่ง ว่าสมุนไพรตัวนี้แม่นหยังมาเบิ่งนำกันพี่น้อง ผม นี่คือ ถั่วแระพี่น้อง แต่ว่าบ้านผมเอิ้นถั่วแห่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ บ้านผมเอิ้นถั่วแห่ส่วนมากภาคอีสานเพิ่นสิเอิ้นถั่วแห่พี่น้อง หรือจังหวัดอื่นสิเอิ้นแนวใดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าแต่ละภาคก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะสมุนไพรทุกตัว สมุนไพรทุกอย่างซื้อแต่ละภาค ก็เอิ้นบ่คือกันพี่น้อง นี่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 คือดอกของเพิ่นพี่น้องนี่นี่ ดอกของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีประโยชน์หยังบ่พี่น้อง คือสิพากันเห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะคือสิพากันหูจักอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าถั่วแห่เป็นได้ใด นี่ละใบของเพิ่นพี่น้องใบของเพิ่น ใบเพิ่นสามแสกคล้ายๆเดียวกับใบของดูทุ่งพี่น้อง ใบของเพิ่นลักษณะคล้ายๆกันกับดูทุ่งเลยพี่น้องเอ้ย แคบคือกัน คล้ายๆคือกันคล้ายๆกันเลยกับดูทุ่งพี่น้องเอ้ย แต่สรรพคุณของถั่วแห่มีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง คนอีสานส่วนมากเพิ่นสิมักเอาไปกินกับเมี่ยงเด้อพี่น้องเด้อกินเมี่ยงบ้านผมเอิ้นเรียกว่ากินเมี่ยง กินเมี่ยงในใดตาเสน่ห์ กินเมี่ยงคือว่าเอาตะไคร้มาหั่น ตำ ใส่พริกใส่เกลือใส่ชูรสน้ำปูน้ำปลานี่แหละพี่น้อง และเอาหมักถั่วแห่เนี่ยพี่น้องไปกินกับเมี่ยง ไปกินกับตำตะไคร้หั่นละเขาเรียกว่ากินเมี่ยงพี่น้องเออ รสชาติของเพิ่นเป็นในออกฝาดๆเด้อพี่น้องเด้อรสชาติของเพิ่นเด้อ สรรพคุณเพิ่นมีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้องเด้อถั่วแห่นี่ คือคนอีสานเอิ้นว่ากินเมี่ยงหั่นแหละพี่น้อง กินกับตำตะไคร้ ฮากของเพิ่นสามารถ เอาไปซอยขับนิ่วขับปัสสาวะได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ใครเป็นนิ่วในไต เอาส่วนรากของเพิ่นแหละพี่น้อง เอาส่วนรากของถั่วแฮเด้อพี่น้องเด้อ ทางใต้นั่นแหละพี่น้องเอาขุดเอาในใต้ดินนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเข้ากับยาตัวอื่นพี่น้อง มันจะซอยขับนิ่ว ซอยขับปัสสาวะได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย ยาขับนิ่วมันมีหลายตัวพี่น้องประมาณสามอย่างสี่อย่างแล้วเอาไปเข้ากับยาตัวอื่นเด้อพี่น้องเด้อแต่วันนี้ผมก็สิมาเล่าแต่แค่สรรพคุณคร่าวๆให้ฟังพี่น้องเอ้ย สามารถซอยขับนิ่วในไตได้อย่างดีเม็ดของเพิ่นนี่นี่ของเพิ่นหมากของเพิ่นนี่พี่น้อง หมากของเพิ่นซอยบำรุงกำลังได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ หมากของถั่วแฮซอยบำรุงร่างกายบำรุงกำลังท่านชายท่านหญิงท่านชายได้อย่างดีพี่น้องไอ้หมากของถั่วแฮนี่ เพิ่นยังสามารถซอยลดไขมัน ซอยลดไขมันในเส้นเลือดได้อย่างดีพี่น้อง หมากของหมากถั่วแฮนี่ นี่นะครับดอกเหลืองๆของเพิ่นนี่ ซอยขับไขมันในเส้นเลือดได้อย่างดีพี่น้อง สามารถซอยลดความดัน ประโยชน์เพิ่นมีหลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้องเด้อ ซอยลดความดันได้อย่างดีพี่น้อง หากเม็ดของเพิ่นบำรุงกำลังท่านหญิงท่านชาย สามารถแก้ไขได้พร้อมพี่น้องสามารถแก้ไขได้ ส่วนใบใบของเพิ่นนี่พี่น้องนี่นี่นี่ เอามาย่ำกินพี่น้อง แก้ไอพี่น้องนี่ใบของเพิ่นนี่ รากก็คือผมบอกหันรากของเพิ่นเอามาแก้ขับปัสสาวะแก้รักษานิ่วรากของเพิ่น ราก เอามาต้มกินเด้อพี่น้องเด้อกินมื้อละสามเทื่อ มันจะซอย แก้ตกเลือด แก้ไข้ทับฤดูพี่น้องส่วนรากของเพิ่นก็ได้ แก้ไข้ทับฤดูได้อย่างดี แก้ซอย แก้น้ำเหลืองเสียภายน้ำเหลืองเสียให้กินพี่น้องเอามาต้มอยู่ต้มกินนะพี่น้องเด้อภายน้ำเหลืองเสีย ต้มอยู่ต้มกิน สามารถรักษาเบาหวานได้ดีพี่น้อง เพิ่นมีประโยชน์หลายเด้อพี่น้องเด้อใบของเพิ่นนี่สามารถอันนี้ใบของเพิ่นนี่ เอามาตำรักษาแผลสดได้ดีพี่น้องถึงแผลผุพองได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ต้นแก้เส้นเอ็นพิการ ส่วนลำต้นของเพิ่น เส้นเอ็นพิการ เอามาต้มอยู่ต้มกิน ยังสามารถช่วย รักษาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายต่างๆได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผมเขาเรียกว่าประโยชน์ของถั่วแฮนะพี่น้องเด้อ ประโยชน์ของถั่วแฮ หรือคนอีสานเรียก มาก เฮ้ย แม้แหละคนอีสานเรียกมักถั่วแฮแต่คนภาคกลางเรียกมักถั่วแระ จำผิดพี่น้อง พอภาษาไทยบ่แข็งแรงปานใดพี่น้องเอ้ย หูจักแต่ภาษาอีสานว่ามักถั่วแฮมักถั่วแฮเด้อพี่น้องเด้อ แต่ภาคกลางเพิ่นมักถั่วแระเพิ่นว่า นี่แหละครับผมประโยชน์ของเพิ่นเอาไผหูจักแล้วก็หาอยู่หากินพี่น้อง ในเมื่อท่านกินแล้วก็ขอให้สร้างขอให้ซา ขอให้หายจากโรคจากภัย อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้หายจากโรคจากภัยเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อสมุนไพรทุกตัวก่อนกินก่อนใช้ ก็ให้ท่านศึกษาดีๆเพราะสมุนไพรทุกตัว มันก็มีทั้งคุณและโทษ กินน้อยเป็นยา กินหลาย ก็ให้โทษพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม บ๊ายบาย